สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกฝั่งทุกท่านวันนี้เราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่จะช่วยในการเปิดทางสว่างให้กับผู้ที่ห้อยบูชาอีกทั้งยังช่วยพลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีนั่นก็คือพระปางเปิดโลกนั่นเองครับพระปางเปิดโลกนั้นเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในเอริยบทยืนอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างลำตัวแบกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปทางด้านหน้าเป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางแบบทรงยกฝ่าประหัตทั้งสองขึ้นมีพระอินทร์พระพรมอยู่ทางฝั่งซ้ายและขวาและจะมีพระโมคคลานะและภาษาลิบุตรทำกิริยากราบพระองค์อยู่ประวัติความเป็นมาของพระปังเปิดโลกนั้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงยมกับปฏิหารในวันอาสาฬหาบูชาณน,นครสารวัตถี จากนั้นจึงได้เสด็จจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงของเท้าสักกะเทวราชเพื่อแสดงธรรมโปรดพระมารดาที่ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระมารดาในที่สุดแห่งเทศนาพระมารดาทรงบรรลุโสดาปติพลเป็นพระโสดาบันขันอยู่จำพรรษาปวารณาครบสามเดือนจึงได้ตรัสกับเท้าสักกะเทวราชว่า มีพระประสงค์จะเสด็จกลับมายัางโลกมนุษย์เท้าสักกะเทวราชครับจึงได้เนรมิตบันไดทั้งสคือบันไดทองบันไดแก้วและบันไดเงินซึ่งตีนบันไดทั้งสามนั้นตั้งอยู่ที่ประตูเมืองสักกะสะนครส่วนหัวบันไดจะอยู่ที่เขาสุเมนพระพุทธองค์ทรงเสด็จลงทางบันไดแก้วตรงกลางเทวดาลงทางบันไดทองทางด้านขวา มหาพรมลงทางมในดเงินทางด้านซ้ายในขณะที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้นพระพุทธองค์ทรงทำรรยมกะปฏิหารอีกครั้งนั่นก็คือทรงเปิดโลกทั้งสามได้แก่โลกมนุษย์เทวโลกและยมโลกครับพร้อมทั้งทรงเปล่งพระฉับพันนรังสีทำให้สัตว์โลกทั้งสามมองเห็นซึ่งกันและกันเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนะครับ ซึ่งอันหนึ่งพุทธบริษัทที่เห็นพุทธานุภาพแล้วล้วนแต่ปรารถนาพุทธภูมิด้วยเหตุดังกล่าวจึงมีผู้นิยมจัดสร้างพระพุทธร,รูปปางเปิดโลกเพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าสเสด็จลงจากเทวโลกในวันปฏิบต์คือวันแรม1ค่ำเดือน11มาแต่โบราณการจะสังเกตได้จากการสร้างพุทธร,รูปปางเปิดโลกตามวัดวาอารามต่างๆรวมถึงพระกูกเก่าที่มีการค้นพบสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้ยังถือเอาวันดังกล่าวเป็นปฐมหเหตุแห่งวันเทโวโรหณะหรือวันตักบาทเทโวซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกด้วยครับพระปางเปิดโลกนั้นเป็นปางหนึ่งในพระพุทธรูปปางต่างๆทั้ง66ปางซึ่งได้รับการหลังสันโดยกำหนดตามพระเอริยบทต่างๆแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนับเป็นปางที่มีความหมายและมีความสําคัญทางพระบวรพระพุทธศาสนาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับอีกทั้งยังเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางผู้ที่ห้อยบูชาพระปางเปิดโลกนั้นมีความเชื่อว,ว่าจะเปิดชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีจากดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปจากคนที่ไม่มีฐานนะจะกลายเป็นคนที่มั่งมีจากคนที่ไม่เคยได้รับโอกาสจะมีโอกาสมากมายเข้ามาในชีวิต คนที่ไม่มีสง่าราศีจะกลายเป็นคนที่ถูกเปิดให้เป็นคนที่มีสง่าราศีครับจากคนที่เป็นทุกข์จะกลับกลายเป็นสุขความเจริญยิง่งผู้ที่้หยบยูชาพระปางเปิดโลกนั้นได้สร้างบุญสร้างกรรมดีมามากเท่าไหร่กรรมดีและบุญเหล่านี้จะช่วยเกื้อหนุนให้เจริญยิ่งขึ้นไปอย่างน่าอัศาจรรย์ใจเลยครับซึ่งด้านหลังนั้นจะเป็นยันเปิดโลกครอบจักรวาล คำว่เา,าเปิดโลกนั้นมีความหมายว่ายันนี้สามารถให้คุณได้ถึง108อย่างโดยเฉพาะท่านใดที่ดวงไม่ดีชีวิตไม่ราบรื่นธุรกิจการงานติดขัดเกิดภัยพิบัติขึ้นอยู่ในสถานที่ที่อันตรายยันนี้ครับจะช่วยพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีจากความให้กลายเป็นง่ายผู้ทุกคุณยันเปิดโลกนั้นจะนำพาชีวิตและครอบครัวไปในทางที่ดีไปในทางที่สว่างสวัยเหมือนกับชื่อ,อยันเลยทีเดียวครับ ซึ่งจากร้ายจะก,กลายเป็นดีได้ท่านตาเห็นอย่างแน่นอนซึ่งท่านผู้ชมท่าผู้ฟังท่านใดถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระปางเปิดโลกท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมาอย่างลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยปรึกษากับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณนะขณะนี้ได้เลยครับและท่านยังสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรรน,นะครับและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับสวัสดีครับ